บักส้ม
เอาไหม
บักส้มบักส้มโอ้ยบักส้มต้นใหญ่มากเลย เอาไหมดูสิ ดูสิเอาค่ะ คนไทยเอาหมักส้ม ดูสิ บักส้ม อันใหญ่สวยมาก
To ask
ออนซอน
see them.
That he sit there.
If they sell, we want buy.
Hello.
ฮัลโหล
Hello.
อุ้ยดูสิ
We we met you where? Kabucha?
Yeah.
Yeah. <laughs> I'm Pini.
How about
Yes.
library?
Yes. Uh, remember we are
เบิ่งต้นบักส้มป้าดกคักพ่อแม่พี่น้อง ขอเพิ่นแล้วเพิ่นว่า
Sanita?
เอาโลดทันเอาได้ ทันเอาได้มันสูงมันบ่มีไม้ตอย หวานบ่พี่กัน
Activity, remember
แซ่บบ่เอ้าซิมมากันนะ
I did, remember?
แซ่บดิ อ่ะซิมเบิ่ง
อ้าวจะทำยังไงมันเตี้ย
อืม
เราไม่สูง
Him.
หวานคัก
Talk him.
Hi, gentlemen. Want to sell them? You want to sell them?
ไปใส่อยู่จอบบักสมพุ่นเบิงเบิงเบิง
แล้วคุณมาซอยห้องเนี้ยเราจะตัดถึงแล้ว
อ่อนซ้อนต้นบักใหญ่หนึ่ง กระดกมากเลย
ถ้าเราขอเข้าไปข้างในได้ไหมนี่
ไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ก็ยังว่าอยู่
<laughs> จอบลักบักส้มดูสิ
ถามคนนี้ทีเขาเขาข้างในเลยบ่
And may I come in?
เฮ้ยเข้าได้ยังไงอ่ะ
เอาได้ไหมคะ
อาร์คเดียม เขาเขาก็บอกบอกเขาหามทางเขาไปเอาวะ
เขาไม่สนใจอ่ะ
เขาแก่แล้วเขา
Yes, but can can't go inside.
นั่นไงลองอาร์คเฮมเส้นประตูก็มี
เออ ไหนแล้วเข้าได้เหรอ
นี่ไง ถามเขาก่อนเขาให้เราเข้าปะ
เขาจะกลัวเราปล้นไหม
ไอ้มันเอาไม่ได้ นี่เด้ประตูไหม ให้อย่างหรอวะ ฮะ ประตูเขาไอ้
ประตูอันนี้
เขาก็ไม่ได้บอกให้เราเลย พี่ เขาก็ไม่ได้บอกให้เขาว่าเข้ามาเอาข้างในสิ
เขาก็ไม่บอก
นี่เขาเหมือนกับเขาจะรำคาญเราหรือเปล่า
เฮ้ย ไอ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 
หลังจาก หลังจากที่ขโมย
อืม
ส้ม ส้มเสร็จ
โอ้โห ส้มอร่อยมากเลยอะ
แซ่บ น้ำมันเยอะ
แซ่บบ่
ส้มอร่อยมาก
มันพอน้ำไหม
เอ้า แบ่งกัน
ฮะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเด็กหน่อยเลิกเรียน
อืม อร่อย
ต้องหา
อืม
ต้องหามาต่ออีกหนึ่งคนถึงจะถึง เพราะว่าเราขาสั้น
มามาก็เดิน
พี่กันเนี่ยขึ้นมันจะอุ้ม
ไม่มีใครยาวสักคนนึงอะที่มา
เออหวานจริงๆด้วย
หืม
หวานเนาะเนื้อดี
หวานมากเลยนี่ยังเปรี้ยวนะลูกเนี้ย
อืมพอดีแล้ว
ทำท่าแบกกัน ใจเอานะ
อ่ะ
<laughs> ใจเอามาก
อืมต้นบักม่วง
นะ
อืม
ต้นบักม่วงนะ
เออ นี่ไว้ไว้หน้าไม่กลับมานะ ถ้าเป็นหน้าฝนนะพาไปหาแต่หน่อไม้กันดีกว่า
จะไปนี่
อืม
โอ้เห็นไว้เยอะเลยทางไปนูซ่า
หาหน่อไม้ไหน
อืม อืม
หลายหลายนูซ่า
หน่อไม้อยู่ไหน นูซ่า
นี่ไง
ทางนูซ่าว่าถึงนูซ่าแต่ว่าทางนั่นแหละ
หัวไกลไหม กี่กิโล
อุ้ยหลายอะไร ฮะ
จากโล
ขับรถเกือบ หลายเติบอยู่แต่ว่าก็ว่าว่าไปเที่ยวนะ
อันนี้อร่อยกว่าอันนั้น
อืม